Review Feel Good
Review Feel Good
by ห้องสมุดวิทยาเขตบางนา
by ห้องสมุดวิทยาเขตบางนา
ดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้คงกลับมาเรียนกลับมาทำงานกันแล้วใช่ไหม ใครที่ทำงานหรือเรียนอยู่ต่างถิ่นก็คงจะคิดถึงบ้านกันไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ วันนี้บรรณารักษ์พี่น้ำเลยมีหนังสืออยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้หวนระลึกถึงบ้านกันค่ะ และหนังสือที่พี่น้ำจะแนะนำในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า My Little Kitchen 3 ครัวบ้านๆภาคฤดูฝนค่ะ โดยผู้เขียนคือคุณพิษณีตั้งกิตตินันท์หรือใช้นามปากกาว่าพิษโมโม่นะคะ หนังสือเล่มนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวของผู้เขียนผ่านภาพการ์ตูน โดยใช้ภาษาเหนือเป็นภาษาเล่าเรื่องนะคะ จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น มีการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ จะกล่าวถึงการไปหาวัตถุดิบต่างๆ จากในท้องถิ่นนะคะ มาประกอบอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านที่หน้าตาดูทำง่ายน่ารับประทานมากเลยค่ะ การที่ผู้เขียนถ่ายทอดวิถีชีวิตออกมาทำให้มีความน่าสนใจ จนได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นประเภทการ์ตูนและหรือนิยายภาพทั่วไป จากการประกวดหนังสือดีเด่นประจำปี 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัล Silver Award จากการประกาศรางวัล Japan International Manga Award จากประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ หากใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้อยากอ่านเนื้อหาข้างในอยากรู้ว่าเรื่องราวข้างในเป็นอย่างไร มาหาอ่านได้ที่ห้องสมุดวิทยาเขตบางนานะคะ เราจะได้ระลึกถึงบ้านไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่มิ้มกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มิ้มก็มีบทความที่น่าสนใจกลับมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นบทความจากวารสารอนุสารอสท มีชื่อเรื่องว่าถึงทะเลไม่เทก็จะเซไปหาเขา โดยคุณวัชรีสุภลักษณ์ซึ่งเป็นบทความที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบท่องเที่ยวไปตามภูเขา ตามดอย ตามสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในภาคเหนือ ซึ่งช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างช่วงนี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการไปชมความงามของทะเลหมอกสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นตามยอดดอยบนภูเขา รับกับแสงแดดอันอบอุ่นยามเช้า นับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการไปท่องเที่ยวมากที่สุด ไม่ว่าจะไปกันยกทีม หรือจะลุยเดี่ยว ก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะที่ไหนๆก็ไปเที่ยวได้หมด นอกจากจะได้เจอความสวยงามแล้ว อาจจะได้เจอมุม unseen ที่หาดูได้ยากก็เป็นได้ พี่มิ้มเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาติดตามกันนะคะว่า ในบทความนี้จะพาไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง พี่มิ้มขอบอกก่อนเลยนะคะว่า มีแต่ที่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แถมยังมีข้อมูลแนะนำเกี่ยวกับที่พัก การเดินทาง และช่วงเวลาที่เหมาะกับการไปท่องเที่ยวให้ในท้ายบทความนี้อีกด้วย พี่มิ้มต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนมาติดตามคลิปกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บรรณารักษ์พี่เล็กค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่เล็กมีตำราเรียนที่น่าสนใจมาแนะนำ จะเป็นวิชาอะไรตามมาดูกันเลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตำราวิชาความรู้คู่คุณธรรม RAM 1000 เป็นวิชาบังคับที่นักศึกษาระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยรามคำแหงต้องลงทะเบียนเรียน มีจุดประสงค์ในการสอนตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย คือผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรม โดยเนื้อหาของตำราเริ่มจากการเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษาตระหนักถึงการเปิดโอกาสทางการศึกษา ในลักษณะมหาวิทยาลัยแบบตลาดวิชา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง เนื้อหาของตำราต่อมากล่าวถึง คุณธรรมและจริยธรรม หลักเศรษฐกิจพอเพียง และแนวคิดเรื่องจิตสาธารณะ ทั้งนี้เพื่อให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม นำความรู้ความสามารถไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองและสังคมต่อไป ถ้าน้องๆสนใจตำราเรียนเล่มไหน สามารถมานั่งอ่านหรือยืมตำราเรียนได้ที่ห้องสมุดวิทยาเขตบางนา มีพี่ๆบรรณารักษ์และที่นั่งอ่านหนังสือแอร์เย็นๆไว้คอยให้บริการน้องๆอยู่นะคะ ท้ายนี้พี่เล็กอยากฝากไว้ว่า วิชาความรู้คู่คุณธรรม RAM 1000 ถ้าไม่ลงทะเบียนเรียน ไม่สอบ ไม่ผ่าน ไม่จบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ฝากทุกคนมาติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Facebook และ YouTube อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ